ทีม DEKTHAI พิทักษ์ความดี
ในห้องเรียนของโรงเรียนสัตว์น้อย ทุกตัวกำลังขยันทำงานโครงงานผักสวนครัว
เพื่อนๆ ใกล้ถึงเวลาส่งงานแล้วนะ วินัยคือการตรงต่อเวลา
จริงด้วยดีดี ถ้าเราใช้ความรู้จากบทเรียนโภชนาการ งานของเราจะถูกต้องและมีคุณภาพ
แย่แล้ว เราทำสมุดบันทึกการปลูกหายไป
ทิมมี่กังวลมาก แต่เพื่อนๆ ไม่ปล่อยให้เขาอยู่ลำพัง
ไม่ต้องกังวลนะทิมมี่ มาช่วยกันหากันเถอะ เราจะเริ่มจากที่นายจำได้ล่าสุด
ทิมมี่ นี่สมุดของนายหรือเปล่า เมื่อวานฉันหยิบไปดูแล้วลืมคืน ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรฮันนี่ ขอบใจที่พูดความจริงและนำมาคืน
ในสวนของโรงเรียนทุกตัวร่วมแรงร่วมใจกันนำเสนอผลงาน
พวกเราทำงานเป็นทีมได้ดีมาก ทุกคนช่วยกันจนผลงานออกมาสำเร็จ
และนี่คือวิดีโอนำเสนอที่ฉันทำขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ทำให้งานน่าสนใจขึ้นเยอะเลย
ผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ได้นำไปมอบให้กับคุณครูและภารโรง
เรามอบผักให้คุณครูและภารโรงที่ช่วยดูแลสวน นี่คือการกตัญญูและการรู้คุณค่า
ยอดเยี่ยมมาก ทีม DEKTHAI พวกเธอใช้คุณธรรมได้ครบถ้วนจริง ๆ
วินัย เอื้ออาทร ความรู้ การทำงานร่วมกัน ความซื่อสัตย์ ความกตัญญู และความคิดสร้างสรรค์ รวมกันคือพลังของทีม